สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์สำหรับ อาการที่ติดโควิดในระยะแรกนะคะ ว่ามีอาการยังไงบ้างนะคะ ยังไงก็รอติดตามดูกันได้เลยนะคะ นะคะทุกคนตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเอ่อซีซั่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าคนจะติดกันเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็อาการอันดับแรกที่เราจะเป็นกันเลยก็คือหนึ่งนะคะสำหรับอันนี้สำหรับของตัวเราเองนะคะก็คือจะคันคอนะคะแบบจะคันแบบคันมากๆคันแบบยุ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 บเนี่ยแล้วก็คันทั้งวันเลยนะคะไม่หยุดเลยนะคะ อันที่สองเลยก็คือมีไข้ค่ะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าใครเนี่ยมีอาการที่แบบเริ่มมีไข้แล้วก็เหมือนแบบลุมๆรู้สึกคือไม่สบายตัวอย่างเงี้ยคือมันจะไม่ปกติอะค่ะทุกคน ก็ข้อสองก็คือ จะมีไข้นะคะส่วนอันที่สามเนี่ย ก็จะมีเสลดนะคะทุกคนก็คือแบบจะมีเสลดทั้งวันเลยแล้วแบบเหมือนแบบเออมันมันเคืองคอค่ะคุณมันไม่ปกตินะคะแล้วก็อันที่สี่นะคะก็คือไอนะคะทุกคนใครที่เหมือนแบบคันคอยุบยิบยุบยิบยุบยิบทั้งวันเนี่ยแล้วก็ มีอาการไอ คือเหมือนแบบไอแบบ แรงๆเหมือนแบบ กระชากออกมาอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็ สงสัยได้เลยนะคะว่าคุณอาจจะเป็นโควิดนะคะ ก็ลองไปสำรวจอาการตัวเองดูนะคะว่าเข้าข่าย สี่อันนี้หรือเปล่านะคะก็ ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีอาการเหล่านี้นะคะก็ลองตรวจ เอ ที เค ดูนะคะว่าขึ้นกี่ขีดกันนะคะทุกคน จากเราเริ่มมีอาการนะคะเราก็มาตรวจ เอ ที เค กันค่ะสำหรับตัว เอ ที เค ที่เราแนะนำนะคะเราว่าเราใช้มาหลายอันแล้วแล้วก็ดีก็คือเป็นยี่ห้อนี้ค่ะ นะคะตรวจได้ทั้งน้ำลายแล้วก็ทางแยงจมูกนะคะเราว่าค่ามันตรงดีนะคะชุดละห้าสิบบาทนะคะทุกคน สำหรับเรานะก็ตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ผลออกมาเป็นบวกนะคะทุกคนติดโควิดจ้าเสียใจมากเลยค่ะทุกคน ทีนี้นะคะหลังจากที่เรารู้แล้วนะคะหรือว่า ทราบแล้วนะคะว่าเราเนี่ยเป็นโควิดนะคะเราก็ไปหาหมอเนอะ คุณหมอเขาก็ ช่วงเนี้ยคือเขาก็จะให้ยาตามอาการนะคะทุกคนคือใครมีไข้ไอมีเสลดมีเสมหะเนี่ยเขาก็คือจะจ่ายยาตามอาการนะคะสำหรับพวกยาฟาวีที่แบบใช้สำหรับ เอ่อ ยาสำหรับโควิดอะค่ะ เขาก็ของเราตัวเราอะจะไม่ได้นะคะ ของเราก็จะได้แค่หนึ่งยาแก้แพ้ทานก่อนนอนเนาะ แล้วก็ยาละลายเสมหะ ยาลดไข้ แล้วก็ยาอมเท่านี้เองค่ะทุกคน เอ่อ แล้วก็อันนึงที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับคนที่เป็นโควิดเนี่ย ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ โพโพลิสนะคะ เป็นยาพ่นนะคะทุกคน คือแบบเวลาเราไออะ ตัวเนี้ยช่วยได้แบบมากๆเลยอะค่ะทุกคน คือมันจะช่วยให้เหมือนแบบเราไม่ค่อยไอเนาะ แล้วก็แบบเหมือนช่วยให้เราหายคันคอนะคะทุกคน ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้นะคะ เนสลองค่ะทุกคน อันนี้เป็นยาละลายเสมหะนะคะ สำหรับใครที่มีเสมหะนะคะ ส่วนตัวเรานะคะ กินเช้าเย็นเลยนะคะ มันช่วยในการเหมือนแบบ ช่วยให้คอเราดีขึ้นนะ แล้วก็เสลดน้อยลงค่ะทุกคน นะคะ สองตัวนี้นะ แนะนำเลยค่ะ เป็นโควิดนี่ควรมีไว้ติดบ้านเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวที่เราซื้อมาเสริมเองนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นหวัดนะคะทุกคน เราก็กินยาตัวนี้นะคะ นาโซลีนนะคะ แล้วก็ไบโซวอน อันนี้ส่วนตัวเรานะ อันนี้คือเราจัดเอง แล้วก็ยาฟ้าทลายโจรค่ะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้นะคะ อยากถ้าเกิดสมมติว่าใครเป็นเนี่ย ก็อยากจะให้ดื่มน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็อย่านอนดึกนะคะ แล้วก็พวกของมันของทอดก็อย่าเพิ่งทานนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็แบบถนอมคอเราไว้ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยต้องอยู่บ้านรวมกับคนอื่นนะคะ อันนี้คือเราก็ไปฟังจากคุณหมอมานะคะ เออ คุณหมอท่านก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าต้องอยู่รวมกันเยอะๆเนี่ย คนที่เป็นโควิดนะคะ ก็ควรที่จะแยกออกจากคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ท่านก็แนะนำว่าอันดับแรกเลยก็คือหนึ่งแยกห้องจัดให้เป็นสัดส่วนว่าแบบแบ่งเขตเลยแบบคนนั้นอยู่ตรงนั้น คนนี้อยู่ตรงนี้ คนที่เป็นโควิดอีกฝั่งหนึ่ง คนที่เป็นโควิดอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สองก็คือพวกจานชามช้อนส้อมเนี่ยก็ควรจะแยกกันนะคะ ก็คือแบบไม่ควรใช้ร่วมกันเลยนะคะ แล้วก็สามก็คือพวก เอ่อกลอนประตูนะคะ ทุกคนแบบของที่ต้องใช้ร่วมกันอะไรเงี้ย อันนี้คือแกเน้นมากๆเลยค่ะ คือแบบว่าเวลาใช้เสร็จอย่างเงี้ย คือทุกคนเวลาผ่านห้องผ่านประตูอะไรเงี้ย มันก็ต้องจับต้องบิดใช่ไหมคะ ก็คือแกก็อยากจะให้แบบพอเวลาเราใช้อย่างเงี้ย เราต้องคอยแบบเอ่อเช็ดลูกบิดนะคะ เผื่อเชื้อที่เราแบบคนเป็นอย่างเงี้ย ไปติดอยู่อะไรเงี้ย คนที่มาใช้ต่อ จะได้ไม่เสี่ยงนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องเสื้อผ้าของเรานะคะ ก็ควรที่จะซักเองนะคะ ในช่วงที่เป็นโควิดนะคะ ไม่ควรที่จะแบบให้คนอื่นซักให้นะคะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะอ้อและอีกอย่างนึงก็คือสำหรับ อันนี้คุณหมอเราไปหาข้อมูลใน YouTube มานะคะ ก็คือคุณหมอเขาก็จะแนะนำว่า เอ่อ หลังจากหายจากโควิดแล้วเนี่ย ก็ควรจะไปฉีดวัคซีนได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เป็นโควิดนะคะ คุณหมอท่านก็แนะนำว่าควรที่จะกักตัวอย่างน้อย สิบ วันนะคะ เพราะว่าหลังจากครบ สิบ วันแล้วเนี่ย เราเชื้อในตัวเราเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะแพร่ให้ผู้อื่นได้นะคะ ดังนั้นท่านก็แนะนำว่า ควรกักตัว สิบ วันนะคะ พอหลังจาก สิบ วันแล้วเนี่ยก็คือเราสามารถออกไปใช้ชีวิตปกติได้นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย